อก ก็ขออนุญาตได้ไหมล่ะ มารีวิวให้กรุณาพิจารณาตาม และเอาสองหารเสมอนะครับ อย่ามาเชื่อลุงหงอกนะครับ ห้ามเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับ นึกซะว่าลุงหงอก มารีวิวให้ฟัง นะครับ นะครับ ถามว่าลุงหงอกคือใครทีนี้อ่ะ ก็ต้องตอบเป็นสองนัยยะนะหนึ่ง คือลูกชาวนาเต็มขั้นผู้มีแต่กำปั้นหัวใจ เพราะมันจะถูกกับน้ำฝน พอเวลาฝนตกมาเด็กๆเนี่ยครับวิ่งเล่นฝนตลอดนะ ลูกชาวนาเนี่ยมันไม่ได้หรอกครับ แล้วมันต้องไปไถนาไปดำนานะ เวลาฝนมา ไป จับกบจับเขียดจับปลามาหุงหาเป็นอาหาร มันเป็นวิถี วิถีชีวิตของชาวนามันจะเป็นเช่นนั้น นะครับ ก็คือก็คือตรงนั้นครับ ในบทบาทหนึ่งของลุงก็แล้วกันตั้งแต่เริ่มเกิดมา ที่สองก็อุปโลกตัวเองเนี่ยครับ คงไม่มีใครให้คะแนน ไม่มีใคร เซ็น ใบ certificate ให้หรอกครับ ก็คือ ศิษย์พระตถาคตผู้อยู่หางแถวรู้แล้วจึงมานั่งเล่าให้ฟัง เนี่ย บทบาทรู้แล้วจึงมานั่งเล่าให้ฟัง <laughs> อย่างที่ว่าเนี่ยครับ ฟังแล้วก็ต้องใช้สองหู นะไอ้สองหูนะบอกว่าเอาสองหารนั่นนะครับ นะธรรมชาติเขาสร้างเอาไว้ให้เสร็จจบสองหูสองตา สองรูจมูก นะใครก็ตามที่ สูดหายใจ เข้าออกทางรูจมูกมันไม่เท่ากันนะครับ นะ คือ ไม่รู้มันมันเข้าข้างอีกข้างไม่เข้าอีกข้างไม่ออก ลองใช้ small talk ฟังครับผม นะนะแล้วก็ฟังเสียงลุงเคาะเป้งเนี่ยฮะ แล้วก็ดูซิว่ามันจะหายใจโล่งปลอดโปร่งสบายไหม รีบทำซะนะ นะเวลา ให้ทำแล้วก็มัวแต่งงเงเงอะงะ <laughs> มันก็ ใช่ไหมล่ะ มันก็จะไม่ทันการเพราะเวลาเนี่ยมันก็ล่วงเลยไป พร้อมยัง พร้อมไม่พร้อมก็ไม่รู้ลุงไปอย่างเดียว นั่นแหละก็สูดเอาสิครับอากาศของฟรี อยู่รอบตัวนั่นนะครับ ขยำขยี้จมูกหน่อย ขยำขยี้หน้าผากหน่อยขยำขยี้ขมับหน่อยขยำขยี้ท้ายทอยหน่อยก้มก้มเงยเงยแหงนแหงนขึ้นดาดฟ้าหลังคาบ้านหน่อย นะหันซ้ายหันขวาหัว สักหน่อยนึงพอคือ โยกเยกพวกมือพวกนี้นะหายใจยาวแค่นี้ถือว่าเป็นการบริหารได้สบายๆเห็นไหม ฟังลุงแล้วจะฟังนิ่งเป็นตอตะโกไม่เอาเลยครับ <laughs> ขยับเขยื้อนเคลื่อนที่เคลื่อนไหวไปตามอากัปกิริยา นะก็ก็ ทำไป ฟังไปละเล่นไปไม่ต้องเอาจริงเอาจังนะครับให้รู้แต่ว่าเออตั้งข้อสังเกตมีทักษะในการฟังภาษาลุงดู acting ของลุงหน่อยมันก็น่าจะโอมั่ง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 และมั่งนะครับ